ครับมื้อนี้สิพามารายงานอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้มวลน้ำก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เฝ้าระวังอย่างอันตรายนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มท่วมเข้ามาใน ถนนเส้นริมโขงแล้วครับ ท่วมเข้ามาแล้วครับก็ล้น ล้นถนนแล้วครับ ช่วงนี้ก็ล้นถนนแล้ว โอ้น้ำ
สะอ่อนแม่นบ่
สะอ่อนสะอ่อนบ่ได้พ่อจักเทือปลาตัว ปลาตัวน้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ช่วงนี้มันก็ลุ่มตามเลยครับ โอ้พี่น้องเอ้ย คนน่ะรถก็เจ้าหนีน้ำขึ้นไปไว้ทั้งผู้ น้องน้ำนี่มาแล้วน้องน้ำมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาจากโมงครับนี่ ตีสาม โอ้ ตีสามข้ามถนนว่าซั่น โอ้บ้านยายหลีก็ป้องกันไว้พวกเรา เบิ่งน้ำยาย ท่วมฮอดใส่ตะดอกโอ้ย มันติดตลอดวะละนี่ ไหลแล้วครับไหลลงซอยสี่แล้วครับไหลลงซอยสี่แล้ว ปาดโท ถุงยังชีพแล้วบ่นะ โอ้ยว่ามันสิมาเล่นๆบ่แม่นตัวนี้ เฝ้าบ่เมียนของอยู่บ้านก่อนครับ นะครับน้ำโขงครับล้นตะลิ่งแท้โอ้ โอ้ มันจะตกถึงวันมันจะหยุดบ่นี่ รอเบิ่งน้ำ ท่วม ครับอันนี้น้ำท่วม ไหลเข้ามาแล้วครับในหมู่บ้าน เออก็จำเป็นตัวเขายกน้าหนีบ่ได้นะ